สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในหน่วยที่ 2 เรื่องการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตค่ะ เราไปทบทวนพร้อมกันเลยนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืช สัตว์ และมนุษย์ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ และมนุษย์ เมื่อมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะมีการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนและดำรงเผ่าพันธุ์ของตนเอง โดยลูกที่เกิดมาจะมีลักษณะเหมือน หรือคล้ายคลึงกับพ่อแม่ เนื่องจากลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้ค่ะ ซึ่งลักษณะต่างๆที่ถ่ายทอดไปได้นี้ เราเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมของพืชกันเลยนะคะ พืชมีการถ่ายทอดลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมไปยังรุ่นลูก มีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. ราก 2. ลำต้น 3. ใบ 4. ดอก และ 5. ผลค่ะ ต่อไปนะคะก็คือลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมของสัตว์ ซึ่งสัตว์ก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกได้นะคะ ซึ่งลักษณะที่สามารถถ่ายทอดได้มีดังนี้ค่ะ 1. ลักษณะของตา 2. ลักษณะของใบหู 3. ลักษณะของจมูก 4. ลักษณะของปาก 5. ลักษณะของสีขนหรือสีผิวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมของมนุษย์ มนุษย์สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปยังรุ่นลูกได้มีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. รูปหน้า 2. ลักษณะของสีดวงตา 3. ชั้นหนังตา 4. สีผม 5. ลักษณะของเส้นผม 6. จมูก และ 7. สีผิวค่ะ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะ ผู้ที่คิดค้นและก็ศึกษาในเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก็คือเกเกอร์เมนเดล ซึ่งเกเกอร์เมนเดลได้ทำการศึกษาและทดลองเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และได้อธิบายหลักการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โดยเกเกอร์เมนเดลศึกษาการผสมพันธุ์ของถั่วลันเตา จนทำการทดลองสำเร็จ และได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นั่นเองค่ะ นี่ก็คือลักษณะของการทดลองของเกเกอร์เมนเดลนะคะ ซึ่งจะเอาลักษณะต่างๆของถั่วลันเตามาทำการทดลองและก็ศึกษาได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ก็คือลักษณะของสีดอกนะคะนำดอกที่มีสีม่วงกับดอกที่มีสีขาวมาผสมพันธุ์กัน ก็จะได้ออกมาได้รุ่นลูกออกมาเป็นดอกสีม่วงค่ะ 2. ลักษณะของดอกนะคะ ก็คือดอกเดียว มาผสมพันธุ์กับดอกหลายๆดอก รุ่นลูกที่ได้ออกมาก็คือเป็นดอกเดี่ยวนั่นเองค่ะ ลักษณะที่ 3 ก็คือสีของเมล็ดนำเมล็ดที่มีสีเหลืองมาผสมกับเมล็ดที่มีสีเขียวนะคะ รุ่นลูกที่ได้ออกมาก็จะมีสีเหลืองนั่นเองค่ะ ต่อไปลักษณะที่ 4 ก็คือลักษณะรูปร่างของเมล็ดนะคะ มีลักษณะเรียบกลมกับขรุขระหรือสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อนำมาผสมพันธุ์กันแล้ว รุ่นลูกที่ได้ออกมาจะมีลักษณะกลมค่ะ ต่อไปนะคะก็คือลักษณะของรูปร่างของฝักนะคะ ก็คือมีรูปร่างเรียบกับรูปร่างขรุขระนะคะนำมาผสมพันธุ์กัน นะคะ ได้รุ่นลูกออกมาเป็นลักษณะเรียบนะคะ ต่อไปก็คือสีของฝักนะคะนำฝักที่มีสีเขียวมาผสมกับฝักที่มีสีเหลืองนะคะ รุ่นลูกที่ได้ออกมาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ต่อไปก็คือลักษณะของลำต้นนะคะนำลำต้นสูงมาผสมกับต้นเตี้ยนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาก็คือต้นสูงนั่นเองค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เกเกอร์เมนเดลนำมาทดลองและศึกษาหลายๆ ครั้ง และผลก็ออกมาเป็นลักษณะเหมือนเดิมทุกครั้ง จึงทำให้เกเกอร์เมนเดลนั้นสามารถสรุปและก็อธิบายเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ ให้เด็กๆดูนะคะว่ารุ่นพ่อแม่นะคะ พ่อมีต้นสูงสีเขียว แม่มีต้นเตี้ยสีขาว สังเกตนะคะเมื่อพ่อและแม่มาผสมพันธุ์กัน ได้รุ่นลูกนะคะ รุ่นลูก F1 จะได้เป็นต้นสูงทั้งหมดเลย นะคะ จะได้เป็นต้นสูงทั้งหมดเลย เมื่อนำรุ่นลูกนะคะ หรือรุ่น F1 เนี่ยมาผสมพันธุ์กัน ได้ออกมาเป็นรุ่นลูกรุ่นที่ 2 หรือ เราเรียกว่ารุ่นหลานนั่นเองนะคะ ก็จะพบว่ามีต้นสูงทั้งหมด 6 ต้น และก็จะมี ต้นเตี้ยเพิ่มเข้ามาอีก 2 ต้นนั่นเองนะคะ จากการทดลองนี้นะคะ เกเกอร์เมนเดลสามารถอธิบายหลักต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ ซึ่งเราเรียกว่ากฎของเมนเดลนะคะ ข้อที่ 1 ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ภายในเซลล์สืบพันธุ์ และจะถูกถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์เช่นกันนะคะ ข้อที่ 2 การถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะจะเป็นอิสระต่อกันค่ะ 3. ลักษณะที่ปรากฏออกมาบ่อยครั้ง เราเรียกว่าลักษณะเด่น ส่วนลักษณะที่ปรากฏออกมาน้อยครั้ง เราจะเรียกว่าลักษณะด้อยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 เมื่อผสมพ่อพันธุ์แท้กับแม่พันธุ์แท้จะปรากฏลักษณะเด่นในรุ่นลูกทั้งหมด เมื่อนำรุ่นลูกมาผสมกัน จะได้สัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยในรุ่นหลานเป็น 3:1 เสมอค่ะ มาดูเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องลักษณะที่คล้ายคลึงกันของตนเองกับพ่อแม่ ซึ่งตัวเราเองก็จะมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนและก็คล้ายคลึงกันกับพ่อแม่นะคะ เราไปดูนะคะว่ามีลักษณะอะไรบ้าง 1. ก็คือลักษณะเส้นผมนะคะ เส้นผมตรงหรือผมหยักศก 2. ชั้นหนังตา มีหนังตา2ชั้น หรือหนังตาชั้นเดียว 3. การมีลักยิ้มนะคะ มีลักยิ้มกับไม่มีลักยิ้ม 4. ติ่งหู มีติ่งหูหรือไม่มีติ่งหูค่ะ ต่อไปนะคะ 5. เชิงผมที่หน้าผาก เชิงผมที่หน้าผากแหลม หรือเชิงผมที่หน้าผากตรงนะคะ 6. นิ้วหัวแม่มือ ลักษณะของนิ้วหัวแม่มืองอนกับนิ้วหัวแม่มือไม่งอน 7. ลักษณะการห่อลิ้น การห่อลิ้นได้กับการห่อลิ้นไม่ได้ 8. ลักษณะของสันจมูก มีสันจมูกโด่งนะคะ มีสันจมูกโด่งหรือไม่มีสันจมูกนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆเหล่านี้ พ่อแม่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปยังลูกได้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีลักษณะอื่นๆที่ถ่ายทอดจากปู่ย่าตายายมายังพ่อแม่ และถ่ายทอดจากพ่อแม่มายังตัวเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ และมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเด็กๆเองก็คือ ลายนิ้วมือ เสียง และลักษณะม่านตา ซึ่งลักษณะเหล่านี้จะเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ สิ่งที่ทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่สู่ลูกหลานได้เราเรียกว่ายีนค่ะ เรามาดูลักษณะที่ยีนควบคุมและสามารถถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือลักษณะของเส้นผม ลักษณะเด่นนะคะก็คือมีผมหยักศก ลักษณะด้อยจะเป็นผมตรง ชั้นหนังตา ลักษณะเด่นก็คือหนังตาชั้นเดียว ลักษณะด้อยหนังตาสองชั้น ลักยิ้ม ลักษณะเด่นก็คือการมีลักยิ้ม ลักษณะด้อยก็คือไม่มีลักยิ้ม ติ่งหู ลักษณะเด่นก็คือมีติ่งหู ลักษณะด้อยก็คือไม่มีติ่งหู ต่อไปนะคะก็คือสีผิว ลักษณะเด่นก็คือมีผิวคล้ำ ลักษณะด้อยผิวขาว ต่อไปก็คือการห่อลิ้น ลักษณะเด่นก็คือสามารถห่อลิ้นได้ ส่วนลักษณะด้อยก็คือไม่สามารถห่อลิ้นได้ และสุดท้ายก็คือสีผม ลักษณะเด่นก็คือมีผมสีดำ ส่วนลักษณะด้อยก็คือมีผมสีน้ำตาลหรือเป็นสีอื่นๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกันและมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน จึงทำให้คนแต่ละคนนั้นมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะที่แตกต่างของแต่ละคนเป็นลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ โดยลูกจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่ ซึ่งพ่อก็จะได้รับการถ่ายทอดมาจากปู่และย่า ส่วนแม่ก็จะได้รับการถ่ายทอดมาจากตาและยาย ซึ่งการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ทำให้เราและคนอื่นๆสามารถทราบได้ว่าเราเป็นลูกของพ่อแม่ เพราะเรามีลักษณะบางอย่างเหมือนพ่อแม่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนในหน่วยที่2เรื่องการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องทำแบบทดสอบในหน่วยที่2เรื่องการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใน Google Form นะคะ ซึ่งครูปิ๊กก็จะให้ลิงก์ที่จะต้องทำแบบทดสอบ Google Form ให้เด็กๆในแต่ละกลุ่มนะคะ ให้เด็กๆทำแบบทดสอบทั้งหมด 20 ข้อ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆถ่ายรูปหน้าแบบทดสอบที่มีชื่อของตัวเด็กๆเองนะคะ แล้วก็ส่งรูปนั้นเข้ามาในอัลบั้มวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะที่เราได้ทำการทบทวนและทำแบบทดสอบไปเรียบร้อยแล้ว ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ